สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ พบกันวันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พบกันทุกๆวันนะคะ กับการอัปเดตข่าวสารดีๆค่ะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ มีข่าวสารดีๆมาแจ้งให้กับคนที่เป็นอสมได้รับทราบนะคะ เงินพิเศษ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เร่งโอนเงินด่วนเงินพิเศษอสมได้คนละ สามพันห้าร้อย บาท มีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยค่ะคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วนะคะ งบกลางจ่ายเงินพิเศษ อสส และ อสม ทั่วประเทศค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะ เร่งให้โอนเงินครบกว่า หนึ่งล้านคนคนละ ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนกันยายน รวมได้คนละ เจ็ด เดือนค่ะคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้กระทรวงสาธารณสุขนะคะ โดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งบกลางรายการเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในกรอบวงเงินไม่เกิน สามพันหกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ให้เป็นค่าตอบแทนแก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครนะคะรวมไม่เกิน หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คนต่อเดือนนะคะ ระยะเวลาตั้งแต่เดือนมีนาคม จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคไวรัสติดต่อโคโรนา สองพันสิบเก้า ในชุมชนค่ะทั้งนี้นะคะ กระทรวงสาธารณสุขเสนอว่า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครนะคะ ได้รับค่าตอบแทนในการปฏิบัติงานเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรค ในพื้นที่ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทยนะคะ กระทรวงสาธารณสุขได้มอบหมายให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร รวมดำเนินการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในชุมชนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ โดยมีผลการดำเนินการดังนี้ค่ะหนึ่งค่ะ ให้ความรู้ในการป้องกันและดูแลสุขภาพตนเองแก่ประชาชนนะคะ จำนวน เจ็ดล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบห้า คนค่ะ สอง เฝ้าระวังและคัดกรองกลุ่มเสี่ยงจำนวน หนึ่งล้านเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง คนค่ะ สาม นะคะ เคาะประตูบ้านต้านภัยโควิด สิบเก้า จำนวน สิบสี่ล้านสองหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสี่ หลังคาเรือนสี่ นะคะ ค้นพบกลุ่มเสี่ยงที่มีอาการ และส่งต่อให้แก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ จำนวน สาม พันห้าร้อยสิบสี่ คนค่ะอสมและอสสนะคะ รอรับค่าตอบแทนพิเศษนะคะ สู้โควิด เจ็ด เดือนย้อนหลัง ตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนกันยายนนะคะ เดือนละ ห้าร้อย บาท ครม.อนุมัติงบกลางนะคะ สามพันหกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท อาสาสมัครสาธารณสุขนะคะ จะได้รับเงินนะคะ รวมเป็นระยะเวลาทั้งหมด เจ็ด เดือนค่ะ เดือนละ ห้าร้อย บาทนะคะ ก็เป็นค่าตอบแทนให้กับอสมและอสสนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานที่ผ่านมาค่ะ ทางช่องนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ อสม และก็อสส ทั่วประเทศเลยนะคะ ที่ทำงานแบบเสียสละค่ะ ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะ ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารนะคะ ว่าเงินพิเศษ อสม และเงิน อสส นะคะ จะเข้าทั้งหมดกี่เดือนนะคะ ได้คนละเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็มีการอัปเดตข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังตามหาข้อมูลอยู่นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ คลิปใหม่ๆที่นำมาเสนอทุกๆวันเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกๆท่านนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตไวรัสโควิดแบบนี้ไปด้วยกันค่ะ ครั้งหน้านะคะ จะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ